สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Pony World Craft นะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ เกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่ออกแนวคล้ายๆกับเกม Minecraft เลยนะครับ ผมก็จะเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะ Pony Land นะครับ ดินแดนแห่ง Pony หรือเปล่า โอเค ผมก็จะเอาเป็นโหมดเอาตัวรอดแล้วกันนะครับ Survival Mode นี่ ตอนนี้เราก็อยู่ในโลกของ Pony แล้วนะครับ แล้วก็จะมีไอ้เจ้าตัวนี้เป็นเพื่อนนะ ไอ้เจ้า Pony นะครับ น่ารักมากๆเลย ใครที่ชื่นชอบ Pony อยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะชอบเกมนี้กันนะครับ ภาพหรือว่ากราฟิกภายในเกมนี้ก็ถือว่าสวยเอาเรื่องเลยนะครับ คือผมก็ค่อนข้างชอบเลยนะ นี่ก็จะมีท่าเต้นให้เราด้วยนะครับ dance 1 dance 2 dance 3อะไรอย่างนี้นะ โอ้โห สุดยอดเลยครับ เกมนี้ก็จะมีเรื่องของค่าความหิวอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีค่าของพลังงานนะ นี่เราสามารถขว้างอันนี้ได้ด้วยนะครับ เหมือนเป็นหิมะเลยนะ New Mission มีภารกิจให้เราทำด้วย เรา sleep ได้ปะ <laughs> ไม่อยาก sleep อะอยากนอนนะครับ โอเค นี่เราลอยได้ด้วยเหรอ สุดยอดเลยครับ ผมรู้สึกว่าฟังก์ชันในเกมนี้มันก็มีค่อนข้างเยอะเลยนะ โอเคครับ กินไข่ โอเค นี่ แล้วเรานั่งโต๊ะยังไง <laughs> ชิบหายแล้ว นั่งโต๊ะยังไงไม่รู้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันนะ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจโลกโพนี่กันนะครับ โอเค นี่ ในเกมนี้มันก็จะมี NPC ตัวอื่นด้วยนะครับ มันก็ทำให้เราไม่เหงานะ ม้าโพนี่ แต่ก็จะมีพวก monster ต่างๆนะครับ โอเค แล้วก็จะมีมุมกล้องแบบนี้ด้วยนะครับ ผมก็จะปรับเป็นแบบนี้แล้วกันนะ ใครถนัดแบบไหนก็ปรับแบบนั้นเลยนะครับ ส่วนตัวผมถนัดแบบนี้มากกว่านะครับ นี่เดี๋ยวเราจะขว้างน้ำแข็งใส่ไอ้ตัวนี้เรื่อยๆนะครับ รู้สึกว่าไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นบอสหรือเปล่า <laughs> คือมันถึกมากเลยนะครับ แล้วดูดิ โอ้โห ชิบหายแล้ว โอเคครับ คือเราต้องสู้นะ นี่มีเวทมนต์ด้วย โอ้โห สุดยอดเลยครับ โอ้โห นี่แล้วเราได้อะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย เปิดดูดิ โอเคครับโอ้โหของเต็มเลยนะครับ เอาปล่อยพลัง <laughs> เรียบร้อยนะครับ ปิวเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเหาะนะครับ นี่เป็นไงล่ะ โอ้โห กราฟิกคือสวยงามมากๆเลยนะครับ ใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้ผมก็แนะนำให้ลองเลยนะ คือมันสุดยอดจริงๆนะครับ อันนี้ผมไม่ได้โวยเลย โอเค อันนี้ก็มีบ้านบนต้นไม้นะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ รู้สึกว่าจะสวยมากๆเลย โอ้ it's so beautiful โอ้โห สุดยอดเลยครับ เฮ้ย ชิบหายแล้ว โอเค โอ้โห นี่มันโหมดเอาตัวรอดจริงเหรอ โอ้โห โอเคครับ มาแล้วนะ อุ้ย คือเราต้องระวังไอ้ตัวนี้ให้ดีนะครับ มันคือแมงมุมหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ว่ามันดูคล้ายปลาหมึกเลยนะครับ ไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะลองว่ายน้ำดูกันนะครับ โหเฮ้ยเราไปมากกว่านี้ไม่ได้หรอไม่เสียดายนะเนี่ยเอาจริง โอเคครับ บินออกไปแต่ขอบฟ้ามีผึ้งด้วยเหรอ นี่รายละเอียดเยอะนะเนี่ยเกมเนี้ย เอาเรื่องเลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบเกม Minecraft อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถลองดูเกมนี้กันได้นะครับผมว่ามันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะ อันนี้คืออะไร Daytime นี่มันคืออะไร นั่งโต๊ะ เปิดอันนี้ดูนะครับดูซิว่ามีอะไรให้เรา ว้าวของเยอะเลย ไม่มีแมลงปอด้วยนะครับแมลงปอยักษ์ตัวใหญ่มากเลยนะ โอ้โห คือเกมนี้ก็มีรายละเอียดได้ คือเกมนี้มันก็มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โอเคตอนนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนเราเริ่มหิวแล้วนะครับ เริ่มจะหิว รู้สึกหิวมากเลย โอ้อันนี้มันคืออะไร โอเคครับ มาเดี๋ยวเราจะลองโจมตีม้าดูนะครับ เฮ้ยม้าหนีเฮ้ยไอตัวนี้มาอีกแล้วนะ นี่มันเกิดใหม่เหรอ นี่คือเราต้องสู้กับไอตัวนี้ด้วยนะครับ โอเค คือเราต้องรอชาร์จด้วยนะครับเวทมนต์ของเรามันก็แบบ มีขีดจำกัดนะครับคือเราต้องชาร์จด้วยนะครับคือมันไม่สามารถยิงได้ตลอดนะ โอ้โหคือสวยจัดครับ และไอโพนี่เรานี่มันลอยได้ด้วยนะโคตรน่ารักเลย so cute สุดๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศข้างบนนะครับโอ้ my god สุดยอดไปเลยครับ pick up โอเคนี่แล้วเราออกไปยังไง ชิบหายแล้วไง โอเคครับ โอ้ยบรรยากาศสุดยอดเลย ยูฮูโคตรมันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปเล่นโหมดอื่นดูบ้างนะครับไม่ใช่โหมดอื่นนี่ไอ map อื่น โอเคกราฟิก รอบนี้ผมก็จะเล่นเป็นด่านอันนี้แล้วกันนะครับ Sky Island นะ อันนี้ก็จะเป็นด่านท้องฟ้านะครับมา Here we go ผมว่าด่านนี้ก็น่าจะสนุกนะ รอบนี้จะเอาเป็นโหมดอันนี้แล้วกันนะครับ Pony โอเค ว้าวสุดยอดเลยครับ คือมันดูสวยมากเลยนะ โอเคโอ้ยเราตกลงไปแล้วเราจะตุยหรือเปล่าเนี่ยเรียบร้อยนะครับ respawn คือเราต้องดูโฆษณาก่อนนะครับ โอเคไม่เป็นไร อ่ะ restart ใหม่เลยนะครับ โอเค ที่ผมว่าด่านนี้มันก็ดูสวยดีนะเดี๋ยวเราจะบินกันนะครับ บินไปสู่ท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ สวยงามมากเลยโอ้โหดูครับทุกผู้ชม บรรยากาศคือดีจริงนะ โคตรชอบเลยนะครับ ใครที่เป็นแฟนเกม Minecraft อยู่แล้วผมคิดว่าก็น่าจะชอบเกมนี้กันนะ โอเคมี monster อะไรให้เราตีหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันนะครับ ไปดูว่ามีอะไรข้างล่างนะ โอ้โห Amazing สุดๆครับ ดูดิ โอ้โห ดูสวยทุกอย่างเลยนะ ผมโคตรชอบเลยนะครับ ว้าว คือแบบเขาใส่ใจรายละเอียดได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ Close open เอา เรามาอยู่ในนี้ทำไมเนี่ย โอเค เอา อ่ะ โอเคครับ เราได้เนื้อมานะ เดี๋ยวเราจะกินเนื้อกันเลย อร่อยมากเลยนะครับ ดื่มเข้าไป เดี๋ยวเราจะนั่งพักแป๊บหนึ่ง นี่มีท่าด้วยนะครับ ท่านั่ง <laughs> โคตรเท่เลย เดี๋ยวผมจะลองคุยกับ NPC ดูนะ ไม่รู้ว่าคุยได้หรือเปล่านะ เฮ้ย เราคุยกับ NPC ได้ด้วยนะ Chat Message โอเค มา ไปเดินเล่นกันนะครับ เราสามารถพา NPC ไปกับเราได้ด้วยนะครับ เฮ้ย พาคนนี้ไปด้วย คนนี้น่ารักนะเนี่ย Run with me วิ่งกับฉันไหม โอเคครับ นี่เราสามารถชวนเพื่อนมาได้ด้วยนะครับ ชวนเพื่อนมากับเรานะ โอ้โห สุดยอดเลยครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนเราจะบินได้หรือเปล่า เอาเพื่อนเราตก เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนเราบินไม่ได้นะ เฮ้ย เสียดายอะ โอ้ย อลังการมากเลยนะครับ ดูดิ โอ้ย อันนี้มันเรือท้องฟ้านะครับ ว้าว คือแบบ ไม่เคยเห็นอะไรอลังการขนาดนี้นะครับ ดูดิ โอ้โห สุดยอดเลยครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะลองขี่ตัวนี้ดูนะครับ เหยี่ยวนะ เหยี่ยวท้องฟ้า ขี่เหยี่ยวนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ ขี่น้องเหยี่ยวนะ แค่นี้ก่อน เฮ้ย โพนี่อยู่ไหนแล้ว เอาโพนี่หายนะครับ เซ็งเลย โพนี่หาย ชิบหายแล้วท่านผู้ชม โพนี่ผมหายนะ โพนี่งอนหรือเปล่าเนี่ย โอเค ขี่โพนี่ดูดิ ได้หรือเปล่า เฮ้ย โอเคครับ เฮ้ย ขี่โพนี่ไม่ได้นะ เซ็งเลย เซ็งเป็ดนะครับ ขี่โพนี่บ่ได้ โอ้ทำไม monster มันเต็มไปหมดเลยเนี่ย แช่น้ำนะครับ โอ้โห สุดยอดไปเลย มา เดี๋ยวเราจะไปสำรวจกันต่อเลยนะครับ โอ้ย ทางนี้มันทางไปที่ไหนเนี่ย น่าจะสุดแค่นี้หรือเปล่า สุดแค่นี้นะครับ มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะ โอ้โห ก็อย่างที่เห็นนะครับ ใครที่ชื่นชอบเกม Minecraft นะครับ ก็สามารถลองดูเกมนี้กันได้นะครับ ผมว่ามันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะ เหมือนเราเล่น Minecraft เวอร์ชันใหม่ หรือว่าแบบเวอร์ชันอื่นอะไรอย่างงี้นะครับ โอ้สนุกเอาเรื่องเลย โอ้โห โอเคครับ ตรงนี้น่าจะเป็นโบสถ์หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปข้างในดูนะ โอเค ทางนี้ได้ปะ เอาให้หมดนะครับ เอามากินขโมยของเขามา <laughs> เฮ้ย มันดูคล้ายๆเนื้ออะไรสักอย่างนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ หมูสามชั้นเหรอ น่าจะใช่นะครับ โอเค โอ้โห สวยสุดๆนะ ก็จะมีพวกเกาะเล็กๆอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ เป็นเกาะลอยฟ้านะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามมาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya.